สวัสดีครับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ไนน์ วัน วัน ครับ วันนี้ประเด็นนี้ยายังวนอยู่ที่ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ นะครับ เพราะว่าเจมส์ ฮาร์เดนนี่ค่อยๆขยับแบบอารมณ์โยนหินถามทาง หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นการพยายามป่วนทีมมากขึ้นเรื่อยๆก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่าคงจำกันได้ตั้งแต่ที่เขาขอให้มีการเทรดออกไปจากทีม ตั้งแต่เมื่อเดือนมิถุนายนเนี่ย ดาริล โมรีซึ่งเป็นผู้บริหารก็พยายามดึงเรื่องเอาไว้ ล่าสุดนี่เหมือนเป็นการเล่นสงครามประสาทใส่เลย ฮาร์เดนถอดยศตัวเองนะครับ ในฐานะผู้เล่น NBA ของ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ แล้วก็ตำแหน่งที่อยู่ที่บอกตอนแรกนั้นเป็น Philadelphia รัฐเพนซิลเวเนีย เอาออกไปจากประวัติในทาง Twitter ใส่เพียงแค่โปรโมทเพจ Y ตัวเองนะครับเข้ามาแทน ส่วนบัญชี Instagram นี่ก็ทิ้งทุกอย่างแล้วครับ ที่มันเกี่ยวข้องกับทาง Philadelphia ออกไปเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังโพสต์ข้อความเป็นปริศนานะครับว่าสบายกันมานานแล้ว ถึงเวลาต้องอึดอัดกันบ้างแหละ คือคงไม่ต้องให้แหล่งข่าวบอกแล้วครับ ว่าความสัมพันธ์ของอดีต เอ็ม วี พี League เมื่อปี สองพันสิบแปด กับทางทีมนั้นร้าวลึกลงไปเรื่อยๆเลย เหตุที่ฮาร์เดนนั้นยอมใช้สิทธิ์ค่าจ้างรับค่าจ้างปีสุดท้ายนะครับ สามสิบห้าจุดหก ล้านเหรียญหรือประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก ล้านบาทเนี่ย ก็เพื่อให้โมรีประธานทีมนั้นเทรดเข้าไปอยู่กับทีมที่มันเก่งๆได้นะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาไปให้ตัวเองเป็นฟรีเอเจนต์เนี่ยทีมเก่งๆเนี่ยจะไม่ค่อยมี cap ที่จะเซ็นกับเขาด้วยเงินที่มหาศาลขนาดนี้ แต่ไอแผนเดินทีแรกเนี่ยปรากฏว่าโมรีพยายามเตะตัดขาไม่ยอมเทรดซะอย่างเดียวเลย แล้วเขาเองก็ดันมุ่งเป้าจะไปที่เอาคลิปเปอร์สถานเดียวด้วยนะครับ คือทั้งโมรีกับฮาร์เดนเนี่ยสนิทกันสมัยอยู่กับทาง Houston Rockets แต่เหมือนกับว่าไอ้ความสัมพันธ์เก่านี้อาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะครับ เพราะโมรีเองก็บอกว่าเขาเองเนี่ยก็สนิทกับฮาร์เดนจริงแหละ แล้วก็พยายามให้เกียรติกับเรื่องนั้น แต่ในความเป็นจริง ถ้าจะต้องเทรดเนี่ยมันจะต้องเกิดเหตุการณ์ขึ้นหนึ่งหรือสองอย่างนี้ก็คือต้องได้ผู้เล่นที่จะมาช่วยทีมในระดับเดียวกับปีก่อน ซึ่งสามารถออกนำบอสตันเซลติกหนึ่งในทีมหัวแถวของฝั่งตะวันออกไปได้ สามต่อสอง ถ้าไม่ได้ตัวเก่งหรืออะไรก็ตามที่เอาไปแลกเป็นตัวเก่งได้เนี่ยทีมก็จะไม่ยอมเทรดนะครับ แล้วทางโจเอมบีดซึ่งเป็นเสาหลักอีกคนหนึ่งของซิกเซอร์เอง ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนบีบมอรี่แหละครับว่าอย่าไปเทรดฮาร์เดนนะ เพราะว่าตัวเขาเองก็ยังอยากลุ้นแชมป์เนี่ย ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะไปหาโอกาสจากที่อื่นแทน ซึ่งฮาร์เดนเนี่ยเล่นในซีซั่นที่ สิบสี่ ของลีกนะครับ กับซิกเซอร์ฤดูกาลที่แล้วผลงานไม่เลวนะครับ เฉลี่ย ยี่สิบเอ็ด แต้มและแอสซิสต์มากที่สุด NBA ด้วยครับ สิบจุดเจ็ด ครั้งกับอีก หกจุดหนึ่ง rebound ทางเจฟฟิชเชอร์ครับ ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าว Yahoo Sport นั้น ก็รายงานบอกว่าถ้าเรื่องมันยังคาราคาซังไปแบบนี้นะ จนถึงวันที่ สอง ตุลาคม ซึ่งเป็นวันรายงานเข้า training camp ฮาร์เดนจะไปรายงานตัวครับ แต่มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าเขาเองเนี่ยเคยทำตัวงี่เง่ากับ Houston Rockets ตอนไปรายงานตัวเหมือนกัน เบนซิมอนเองเนี่ยก็เคยทำแบบนี้เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใส่ทางฟากของ ซิกเซอร์มาก่อนนะครับ คือมาซ้อม สอง วันแรก ไม่ทันไรวันที่ สาม เนี่ยทีมสั่งแบนเลยนะครับ ข้อหามีพฤติกรรมที่ส่งผลเสียกับทีม ซิกเซอร์เองก็เลยเทรดเขาให้กับบรุกลิน ก็ไปแลกฮาร์เดนขึ้นมาเมื่อกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง ก็ผ่านมาเพียงแค่ปีครึ่งแล้วครับมอรีก็มาเจอกับสถานการณ์ที่เหมือนวนลูปเดิมแล้วครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวละครใหม่ เขาว่ากันว่านะครับต้นตอที่ฮาร์เดนไม่พอใจซิกเซอร์มันเกิดจากการที่ว่าปีที่แล้วอุตส่าห์ลดค่าจ้างให้นะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วซิกเซอร์เองกลับไม่ยอมที่จะต่อสัญญาระยะยาวกับเขา เราต้องมารอดูว่าบทลงเอยเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงกันนะครับ นั่นเป็นข่าวใหญ่ประจำวัน เอามาเล่าสู่กันฟังสำหรับแฟนๆในกลุ่มของ Rebound ในวันวันครับ